บุญและบาปใดๆใจถึงก่อน ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อย สวัสดีชาวราศีเมษนะครับ ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีเมษนะครับ หรือเดือนเมษายน หรือลัคนาเมษก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ คลิปพยากรณ์นี้ได้นะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อย ผมจะใช้ไพ่อธิษฐานในไพ่ตัวเลขก่อนนะครับว่าดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของชาวราศีเมษนะครับ ครึ่งเดือนหลัง สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ในดวงชะตาของท่าน ดวงดีมีโชคนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนา ไพ่อธิษฐาน หก ใบแรกนี้ขอให้ท่านได้เอดแดงหรือสิบแดง เอดก็คือตัว A นะครับ ถ้าได้เอดแดงหรือสิบแดงถือว่าดวงดีมีโชค ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดไพ่เสียงทายขึ้นมาเอดดำหรือสิบดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสียงทาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบนี้ดวงดีมีโชค คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาชาวราศีเมษนะ ครึ่งเดือนหลังหลายๆท่านมีเป้าหมาย มีงานที่รอคอยว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ หรือบางท่านที่เป็นนักลงทุนแห่งชาติวันที่ สิบหก กันยาจะมีโชคไหม อธิษฐานไพ่พยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ถ้าได้เอดแดงหรือสิบแดงถือว่าดวงดีมีโชคนะ ตำแหน่งเบื้องบนชี้แนะขึ้นมา ราชินี ครึ่งเดือนหลังชาวราศีเมษนะครับ อาจจะมีความคิดมาก วุ่นวายใจกังวลใจบ้างอยู่นะครับ เป็นราชินีโพธิ์ดำนะครับ เมื่อใจดีทุกอย่างก็ดีหมด เมื่อใจร้ายทุกอย่างก็ร้ายหมด เพราะฉะนั้นควรฝึกใจให้ดี อะไรจะเกิดขึ้นก็ ก็ปล่อยนะครับ ถ้าเราทำดีที่ที่สุดแล้ว ถ้าเหตุปัจจัยอื่น เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากเราควบคุม ไม่ได้ เราก็ปล่อย พลังงานอื่นพลังงานที่สามจะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะครับ ถ้าเป็นรูปธรรมหน่อยนะครับ ชาวราศีเมษนะ ในครึ่งเดือนหลังนี้ท่านอาจจะได้ติดต่อบุคคลมากขึ้นนะครับ ติดต่อบุคคล อ่ามากขึ้น หรือมีมิตรใหม่เข้ามาก็ได้นะครับ แม้กระทั่งในสิ่งที่มองไม่เห็นพลังงานที่สามก็จะมาช่วยเหลือในสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ สิบดำนะครับ ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัด เอ็ดดำสิบดำ หลายๆท่านนะครับ มีความกังวลใจการเงินไม่ดี โชคลาภไม่มี หรือมีการติดขัดอยู่ แน่นอนนะครับ สิบดำเกิดขึ้นนะครับ ให้เรามาเรียนรู้ในการที่จะใช้ปัญญาในการแก้ไขจัดการ ถ้าการเงินเคยบกพร่องมาเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมาย เราก็ลองเริ่มต้นจัดการ กับการใช้เงินเราใหม่นะครับ ถ้าไม่รู้จัก จัดการเก็บออม หาได้วันละเป็นพันเป็นหมื่น ถ้าไม่รู้จักเก็บนะ ก็ไม่อยู่นะครับ การหาเงินไม่สำคัญเท่ากับการเก็บเงิน หรือจัดการเรื่องการเงิน อู้ชาวราศีเมษนะครับ สิบดำสองใบเลยนะครับ สามดำสามแดง เป็นครึ่งเดือนหลังที่จะจบสิ้น จบจากสิ่งต่างๆ สิ่งไม่ดีต่างๆ ถ้าสิบดำเปรียบเหมือนเคราะห์โศกโรคภัย เรื่องเก่าๆ เรื่องไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง บุคคลไม่ดีก็จะจบสิ้น ถึงเวลาสิ้นสุด แน่ ดวงดีมีโชคเอดแดงสิบแดงนะครับ ดวงดีมีโชคเอดแดงสิบแดง ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอดดำสิบดำ อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ตัวท่านนะครับ ชาวราศีเมษนะ อันไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งตัดทิ้งออกไป แม้กระทั่งตัวเราถ้านิสัยไม่ดี พฤติกรรมอะไรที่ไม่ค่อยดี ไม่ต้องถือศีลแค่สามเดือนนะครับ สามเดือนมันน้อยไป ในหนึ่งปีมีสิบสองเดือน อ่ะ ต้องถือศีลอย่างน้อย อ่ะ เก้าเดือนเลย แล้วก็อีกสามเดือนก็ลองเกเรดูสมมุตินะ อันนี้คืออุปมาให้ฟังนะครับ ดวงดีมีโชคเอแดงสิบแดงชาวราศีเมษนะครับ ท่านจะมีความสำเร็จอยู่นะ แต่ว่าความสำเร็จนี้จะต้องพึ่งจากบุคคลอื่น หรือต้องทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อย ถึงจะมีความสำเร็จ อย่างโชคลาภอาจจะไปนั่งคุยกับเพื่อนกับมิตร หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาอีก หรือจะได้พลังงานจากเบื้องบนมาเกื้อหนุนช่วยเหลือ สิ่งไม่ดีก็จะจบจากออกไป บุคคลที่ไม่ดี บุคคลอื่น บุคคลที่สามที่ไม่ดีนะครับ เรื่องราวต่างๆที่ไม่ดีถึงเวลาสิ้นสุด ถ้าสิบดำคือภาระหนี้สินบางท่านก็อาจจะจบเคลียร์หนี้จบภายในครึ่งเดือนหลังนี้ก็ได้นะครับ นี่คือไพ่เสี่ยงทายจากตัวเลขนะครับ เรามาดูไพ่พยากรณ์กันนะครับ เก้าใบนี้ว่าชาวราศีเมษนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในดวงชะตาของท่าน ไม่ว่าท่านจะเกิดราศีเมษเดือนเมษายนหรือลัคนาเมษนะครับ ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปพยากรณ์นี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ยินดีต้อนรับสมาชิกท่านใหม่นะครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจช่องกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมท่านใดอยากจะปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี โกโก้ เค โอ เค โอ เค โอ สี่หกหกหนึ่ง นะครับ ไลน์อยู่หน้าช่องนะ สอบถามรายรายละเอียดได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า อ่ะ มาด้วยกันอยากมาก็มา ครบเก้าใบแล้วนะครับ ชาวราศีเมษนะ มาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังทิศทางดวงชะตา เป็นยังไง ไพ่จะชี้แนะอะไรออกมาบ้างนะครับ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แต่อย่างน้อยท่านได้เอ็ดแดงนะครับ เอ็ดแดงเหลี่ยมเพชรและสติปัญญาก็มีทำจิตใจให้เบิกบานนะครับ การคิดในแง่ดีมุมดี ให้กำลังใจตัวเอง เราก็จะมีเรียกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ นี่ไงสามถ้วยนะครับสามถ้วยนะทุกท่านนะครับสามถ้วยนะครับ ก็สัมพันธ์กับตัวนี้เลยสามแดง สามถ้วยกับสามแดงนะครับพลังงานอื่นพลังงานที่สามบุคคลอื่นบุคคลที่สามเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนการได้รับข่าวดีโชคสามประการก็ได้นะครับนะโชคสามประการนะครับความโชคดีของท่านรอคอยอยู่เลยสิบดำอันไหนไม่ดีก็ให้มันจบจากทิ้งไปนิสัยที่ไม่ดีของเราชอบเกเรชอบโมโหขี้โกรธ นั่นนี่โน่นอันไหนไม่ดีก็ จบทิ้งเพื่อนไม่ดีสิ่งไม่ดีก็ตัดทิ้งออกไปนะครับชาวราศีเมษนะ การรอคอยที่รอคอยว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ ท่านได้รับความสำเร็จหรืออาจจะมีเพื่อนมิตรมาเยือนก็ได้หรืออาจจะได้เดินทางระยะสั้นๆในในรอบครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ ห้า ถ้วย โชคจะได้อยู่นะแต่ไอ้ตัวที่ชอบเนี่ยอาจจะไม่ตรง อาจจะได้ในตัวที่ไม่ชอบเหมือนลอตเตอรี่สองใบใบหนึ่งชอบมากอีกใบหนึ่งไม่ค่อยชอบเลยไอ้ตัวไม่ชอบแหละจะมา บางอย่างก็ต้องปลงและทำใจนะครับถ้าเราเป็นคาดหวังกับบุคคลอื่นนะหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเป็นเหตุกับเป็นบุคคลอื่น เป็นปัจจัยภายนอกที่เป็นคนอื่นเราไม่สามารถแก้ไขได้เราก็ต้องมาแก้ไขตัวเราเองเราต้องปลงแล้วก็ปล่อยวาง กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับการงานอาจจะค่อนข้างเยอะอยู่นะครึ่งเดือนหลังนี้ของชาวราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟลัคนาแรก ท่านก็รู้สึกว่าท่านมีพลังงานในตัวตนท่านอยู่แล้วเยอะแยะมากมาย มุมานะอยากทำก็ทำค่อนข้างที่ใจร้อนด้วยซ้ำไปนะครับ The Magician นะครับได้แบบปาฏิหาริย์ มุ่งมั่นตั้งใจนะครับบุญและบาปมีจริงเชื่อมั่นและศรัทธา ศรัทธาก็คือความเชื่อความงมงายก็คือความเชื่อ แต่ศรัทธาเป็นความเชื่อที่มีเหตุมีผลอย่างเราศรัทธา ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าศรัทธาในพระอรหันต์ต่างๆก็ย่อมมีเหตุและผลมีสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน มีหลักคำสอนที่ท่านใดเอามาปฏิบัติก็สามารถใช้ได้จริง บุญและบาปมีจริงนะครับบุญและบาปใดๆใจถึงก่อนมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อพลังงานนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับพลังงานแห่งความดีพลังงานบุญกุศลนะ ทำอะไรไว้ย่อมได้รับสิ่งสิ่งนั้น ในครึ่งเดือนหลังนี้ท่านจะได้โชคแบบปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินนะครับปรารถนาการเงินเป็นโชคลาภท่านก็ได้โชคลาภนะ ปรารถนา ปาฏิหาริย์ในเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บให้ เรียกว่าท่านใดมี ตัวเองเจ็บป่วยอยู่ก็ตามแต่ หรือญาติคนใกล้ตัวเจ็บป่วยอยู่ก็ตามแต่ ก็อาจจะมีปาฏิหาริย์ในเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับส่วนความงมงายคือความเชื่อเชื่อแบบไม่มีเหตุมีผลนะครับ บุคคลที่ควรบูชาบูชาบุคคลที่ควรบูชาก็เป็นมงคลอย่างหนึ่ง ความเจริญก้าวหน้า ความแข็งแรงก็ได้นะครับ การงานค่อนข้างดี The Sun รุ่งเรืองไม่มีตัวเลขจะนำโชคจะซื้อก็ซื้อเลขลดภาระตัวท่านเองนะ ชาวราศีเมษนะครับ The Sun ดวงปลายเดือนยิ่งเฮง ในสัปดาห์สุดท้ายจะมีความเฮงมากๆ อาจจะมีพลังงานดีๆเกิดขึ้นมามากมาย การได้รับข่าวดีหลายสิ่งหลายอย่าง การได้เดินทางไกลก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวความเปลี่ยนแปลง หลายท่านที่อยู่กับที่บอกว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรแล้ว แต่ค่อนข้างจิตตกเศร้าหมอง สัปดาห์สุดท้ายท่านอาจจะมีเรียกว่ามีมีมีพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยม มีการมองโลกอีกแบบหนึ่ง มีหันมาในการมุ่งปฏิบัติธรรมะ การรู้ธรรมะ กับคนรู้ธรรมะ กับคนมีธรรมะเนี่ยก็แตกต่างกัน เหมือนคนรู้เรื่องการขับรถ แต่คนหนึ่ง ขับรถเป็น อีกคนหนึ่งรู้แค่การขับรถเรียนมาอ่านมาแต่ไม่เคยขับจริง คนรู้ธรรมะอ่านมาพูดได้ แต่คนมีธรรมะ คนมีธรรมะก็ย่อมรู้อยู่แล้ว ก็เอาธรรมะนั้นมาปฏิบัติธรรม ชาวราศีเมษนะครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับท่านในครึ่ง อ่า ครึ่งเดือนหลังนี้ ยิ่งสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ความโชคดีจะบังเกิดขึ้นอย่างมากมาย มาถอดไพ่อธิษฐานนะครับ ว่าสิ่งที่ท่านกังวลกลัวอยู่นี้ ห้าถ้วยนี้ ความวิตกกังวลนี้ จะจัดการได้ไหม หรือความทุกข์ใจอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ของชาวราศีเมษนะ ท่านจะสามารถจัดการได้ไหม และมันก็จะออกมาทิศทางอย่างไร ผมจะอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์สามใบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม และ The Magician เทพเจ้าแห่งโชคลาภนี้นะครับ จะให้พรท่าน อะไรบ้างนะครับ ความโชคดี โชคลาภ เงินก้อนใหญ่ จะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าโชคลาภความโชคดีเปรียบเหมือนทองคำนะครับ ชาวราศีเมษที่เข้ามารับชมรับฟังจะได้ทองคำ จะมีทองคำคือความโชคดี แต่ปริมาณทองคำอาจจะได้แตกต่างกัน ตามผลบุญผลกรรมที่ท่านทำไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าได้เท่ากันนะ เหมือนทำบุญสิบบาทเท่ากัน แต่อาจจะไม่ได้เท่ากันก็ได้ The Sun ความรุ่งเรืองเฮงในในสัปดาห์สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีสิ่งที่จะชี้แนะออกมาในสัปดาห์สุดท้าย The Sun ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ อีกสี่เดือนก็จะ ปีใหม่แล้วนะครับ ยินดีกับชาวราศีเมษนะ ความเปลี่ยนแปลงเหมือนมะม่วงนะ มันเปรี้ยวอยู่ ถ้าความเปรี้ยวเปรียบเหมือนสิ่งไม่ดี นิสัยไม่ดีของเรา มันเปรี้ยวแล้วมันก็มาห่าม มันก็จะมี ความมันเกิดขึ้น มันก็จะหวาน มัน มันทุกอย่างถ้าเราทิ้งสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ดีก็จะเหลืออยู่ขึ้นมานะครับ ห้าถ้วยคือความผิดหวัง การทำใจ ความผิดหวัง นะครับ หรือบางอย่างที่รอคอยอยู่คืออะไร The Moon บางท่านนะ ยังยังมีพันธสัญญาบางสิ่งบางอย่างอยู่ ผมจะใช้คำว่าพันธสัญญา รับปากบางอย่างยังทำไม่ได้ หรือมีคนมารับปากเราบางสิ่งบางอย่าง เขายังทำไม่ได้ เขายังให้ไม่ได้ ก็ต้องรอไปก่อน ให้โอกาส ให้อภัย เริ่มต้นใหม่ รอคอย แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งที่เป็นนามธรรมนะ หรือหรือหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ผมก็จะดูว่า The Moon ก็คือบางท่านรับปากเบื้องบนสัจจะวาจาบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ติดค้างไว้อยู่ไหม The Moon คืออ้อนวอนเบื้องบนที่ยังทำไม่สำเร็จนะ ให้เร่งทำต่อไปนะครับ การตั้งสัจจะถ้าทำได้สัจจะก็เป็นบารมีอย่างหนึ่ง ในบารมีสิบข้อที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเทศสอนไว้ เกี่ยวกับบางท่านมีญาติเจ็บป่วยอยู่นะครับ ถ้าอายุไขสังขารเรียกว่าค่อนข้างที่จะไม่ดีแล้ว สิบดำสองใบ ดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำสิบดำก็ต้องทำใจนะครับ สิบดำคือไพ่สูญเสียนะ ถ้าท่านใดมีญาติผู้ใหญ่อาวุโส ร่างกายสังขาร อายุไขหมดแล้ว ก็คือทำใจเป็นไปตามบุญตามกุศลตามวิบากกรรม แต่ท่านใดเจ็บป่วยอยู่ สังขารร่างกายยังดีอยู่ อาจจะหลุดพ้นหายป่วยเป็นปิดทิ้งก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็นรูปธรรมหน่อยขึ้นมา ถ้าเป็นเกี่ยวบุคคล ถ้าจะเป็นคู่มิตรคู่บุญบารมีที่ดี น้ำย่อมไหลไปสู่น้ำฉันใด น้ำมันย่อมไหลไปหาน้ำมันฉันใด เมื่อเทมารวมกัน สิ่งไม่ดีถ้าเราเป็นคนดี คนดีก็ต้องเข้ามา ถ้าเราเป็นคนชั่ว ความชั่วต้องเข้ามาเข้ามาหาเรา ฉันใดฉันนั้น ไม่ต้องกังวล ถ้าเราเป็นคนดีแล้วมีเพื่อนมิตรไม่ดี คู่รักไม่ดี ชั่งใจอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไป เลิกหรือไม่เลิกทำใจอยู่ ก็เป็นไปตามบุญกุศลนะครับ ให้อธิษฐานว่าถ้าไม่ดีก็ปลดปล่อยออกไป ถ้าไม่ได้เกื้อหนุนในดวงชะตา ไม่มีบุญวาสนาบารมีมาร่วมกันต่อหมดบุญต่อกันก็ขอให้จบสิ้นออกไปนะครับ ชาวราศีเมษนะ แล้วมาดูกันว่า The Magician เมื่อเราจบในสิ่งที่ไม่ดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล เทวดาประจำตัวท่านจะให้โชคท่านอะไรนะครับ นี่คือสิ่งที่ท่านไม่อยากได้ท่านท่านท่านก็จะได้นะ ชาวราศีเมษนะ หกเหรียญการเงินจะเริ่มดีขึ้นสะพัดขึ้นมีเงินใช้จ่ายมากขึ้นก็ได้นะครับ หันหลังให้กับความชั่วท่านก็ตั้งอยู่ระหว่างกลางและมุ่งมั่นไปทางความดีแล้วนะครับ ถ้าเราเอาของสกปรกออกจากเสื้อผ้าออกจากผ้าสีขาว เราไม่มีรอยเปื้อนดำเราก็เป็นคนที่สะอาด คนดีกับคนชั่วแตกต่างกันยังไง คนดีก็ทำบุญได้นะครับ คนชั่วคนบาปก็ทำบุญได้ โจรปล้นมาก็เอามาแจกบุญแจกทานได้ แต่สิ่งเดียวที่คนบาปคนชั่วทำไม่ได้คือการละชั่ว เขาเลยยังเป็นคนชั่วนั่นเองนะครับ ความโชคดีจะบังเกิดขึ้นกับท่านนะครับ ชาวราศีเมษนะ The Magician ได้แบบปาฏิหาริย์แน่นอนวิ่งเข้ามาหา ไม่อยากได้ก็ต้องได้ถ้าทำบุญตามบุญวาสนาถ้าทำไว้ดีแล้วทำไว้ดีแล้วไม่อยากได้ก็ต้องได้โชคลาภเหมือนกัน เป็นสิ่งที่เราทำไว้ทั้งนั้น เราไม่ทำไว้เราก็ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าได้บางทีอาจจะอ้อนวอนขอเบื้องบนมาก็เท่ากับยืมบุญเบื้องบนบารมีเบื้องบนมาช่วยเหลือเรา The Sun ความโชคดีจะเกิดขึ้นในสัปดาห์สุดท้ายของชาวราของชาวราศีเมษคืออะไร หมดความทุกข์หมดเวลากลางคืนก็เป็นกลางวันหมดความมืดก็เจอความสว่างตึกถล่มเปรียบเหมือนสิบดำนะครับเปรียบเหมือนสิบดำใบนี้ ท่านได้สองใบเลยนะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยหยิบอธิษฐานให้ท่านคืออาจจะหมดเคราะห์ตึกถล่มหมดความวุ่นวายพอหมดความวุ่นวายฟ้าก็เปิดหมดความมืดคลึ้มดวงอาทิตย์ก็เปิดแจ่มใสดวงชะตาเริ่มดีขึ้นมากมายในสัปดาห์สุดท้าย ท่านใดที่ป่วยเจ็บป่วยอยู่ก็คือ เนี่ยเริ่มต้นใหม่ฟ้าเปิดทุกอย่างเป็นเรื่องดีหรือโครงการต่างๆที่ถูกเก็บไว้จะทำหรือไม่ทำหรือเพื่อนมิตรบุคคลใดที่เคยห่างหายไปอาจจะทักทายเข้ามาในครึ่งเดือนหลังนี้ก็ได้นะครับนี่คือความโชคดีของท่านนะ เรามาดูกันนะครับชาวราศีเมษนะผมจะมีไพ่อีกสามใบนะครับให้ท่าน อธิษฐานเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูนะว่าพลังงานความโชคดี The Magician The Sun ต่างๆนี้จะเกิดขึ้นกับท่านมากน้อยเท่าไหร่นะครับถ้าท่านเลือกได้สิบแดงนะ ถือว่าความโชคดีจะเกิดขึ้นกับท่านค่อนข้างมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้แต่ท่านท่านเลือกได้สิบดำ พลังงานความโชคดีก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยหน่อยนะครับหรืออาจจะติดขัดหน่อยแต่เกิดขึ้นอยู่อาจจะติดขัด โกโก้หนึ่งโกโก้สองโกโก้สาม ตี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 ตั้งใจตั้งจิตเลือกดูนะครับว่าคำพยากรณ์นี้จะเกิดขึ้นกับพระเจ้าในครึ่งเดือนหลังนี้มากน้อยเท่าไหร่ของชาวราศีเมษถ้าผมเป็นราศีเมษผมขอเลือกกองที่หนึ่งนะครับรักเดียวใจเดียวยืนหนึ่งเสมอ หนึ่ง สอง สามเลือกนะครับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งกับผมโกโก้พ่อมดน้อย สิบแดงนะครับหัวใจเต็มร้อยพลังงานความโชคดีโชคดีโชคดีอยากได้จังเลย The Sun นะครับความโชคดีความเฮง The Magician ได้อย่างปาฏิหาริย์เบื้องบนให้พรมา โอ้โชคดีจังเลยหมดข้อหมดสองท่านใดที่เลือกกองที่สองสิบแดงนะครับความโชคดีก็เกิดขึ้นท่านอีกแล้วและท่านที่เลือกกองที่สามไม่ต้องน้อยใจนะ สิบดำนะครับอาจจะได้อยู่นะอาจจะได้แต่ก็คงจะ ต้องใช้ความเพียร วิริยะบารมีขันติบารมีหน่อยนะแต่ยังไงก็ได้ยังไงก็ดี ขอให้พลังงานดีๆเกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับท่านใดสนใจพยากรณ์ส่วนตัวแบบละเอียดติดต่อ ไลน์ ไอ ดี โกโก้ เค โอ เค โอ สี่หกหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังบุญและบาปใดๆใจถึงก่อนนะครับ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจขอบคุณมากมายสวัสดีครับ